สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่ผมยูโรอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็มากับวายุนะครับผมวันนี้เราลงมา
ใช่นะครับมาผมเองครับ
ตอนนี้เราก็จะมาลงพีกันนะทุกคนพีเดือดไหมเดี๋ยวดูก่อนมีใครลงไหมโอ้โหพีเดือดมากทุกคน
เคยเห็นเอาลงเลยนะอยู่เยี่ยมแต่ละครั้งที่เดียว
ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน8 นาทีกับแรงฮีโรอีก4ดาวนะครับ เดือดมากเลย กูดูดมาหมดอ่ะ
แต่กูได้สามารถกูก็ยังดี
อ้าวเฮ้ยโดนหยิบปลามา โอ้เจอแต่ AK มาทำไมว่าสงสัยตาเมื่อกี้ได้แต่ AK เลยได้ AK มา อายุเนี่ยไม่ได้ที่1 2ตาติดแล้วมาได้ที่แบบเกิดที่สุดท้ายที่แบบกลางๆตอนตาที่3แล้วตาเมื่อกี้เกือบได้ที่1อายุ เสียดายโดนคนป่าขับรถชน
เออ ไปเซเว่น
คนป่าขับรถชน
เซเว่นแล้ว ก็มานอนเลย
บักยุ
อะไร
คุยกับไผวะ
คุยกับบูกระตองทำไม
อ้าวบุกตองอยู่บ้านเดียวกับมึงเหรอ
ไม่บูกระตองกลับมาจากกรุงเทพ
ทำไมบุกตองอ๋อพี่มึงเหรอ โอเค
ก็ที่มึงเคยด่านั่นแหละ
ก็ถาม
ที่เขาปลอมเสียงใส่มึงอ่ะ
มันปลอมตรงไหนวะก็เสียงจริงๆมันนั่นแหละ
ไม่นะ
กูเจอ
อือหือ ตดให้กูดู เออเดี๋ยวได้กินบัวลอยของจริง
แต่
กินเลยยานขี่โคตรดูเลย ขี่เลี้ยวผม
ขี่ประยุทธ์พร้อม เงยหน้ามองฟ้าบอกน้ำตาอย่าไหล อายุ
อะไร
ไม่คิดจะมาช่วยกูหน่อยละ
ไม่เห็นมีคนเลยนี่
เมื่อกี้กูเพิ่งยิงไปตายยิงตายไป1ตัว
ได้เดี๋ยวกูไปช่วยเดี๋ยวรอกูนั่นก่อน กูกำลัง
มันวิ่งออกจากบ้านนะมันวิ่งทางตรงใช่ปะมันโดนกูเอาฟามาล่างหัวคมๆ
เตะ รถ ไปละหาคนดีกว่า
ทุกโหอายุ
บิ๊กฟุตโคตรเกรียนเลยนะยูมัน
ดาชาไก่รถคันนี้แม่งโคตร เลยนะ ถ้าเอาพี่ดาชาดิเอาไอ้ตัวที่มันขับรถแล้วโดนยิงยากมาเรียบร้อยเลยนะยุแบบ ซีดเลยอะ
รถคันนี้มันทั้งอึดแล้วก็ตำดีมากเพราะว่ามันโดนบัฟไงมันทำให้รถคันนี้อึดขึ้น
อึดถึกเก
เดี๋ยวกูจะขับอยู่ตามของก่อน
มาเก็บเหรียญครับ
อยู่ไหนจ้าแม่เสือสาว
แม่เสือเก๋
กูเจออะไรอยู่
อุ้ยหน้าเลยแหละ โอ้ยยูมันเข้าไปละ อ้วนน่าจะพุ่งลงหรือเปล่าชนเลยชนเลยชนเลย
พี่อุตส่าห์ พี่มาหาถึงที่เลยนะน้อง
โอ้ยเหี้ย โอ้โหแม่งน่าจะหัวร้อนอ่ะ ยูสวยเพื่อน
มาอยู่มั้ย
บุฟเฟ่มนุษย์ <laughs> บุฟเฟ่เนื้อมนุษย์ มันชุบเพื่อนเหรอวะ
ใช่
ชุบเสร็จยังวะ
ไม่รู้อ่ะ
มันล้มหรือว่ามันไอ้นี่ มีอีกยูมีอีกมีอีก
ก็เพื่อนมันแหละตรงนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย สวย เอายูกูหลง
ที่กูมองอะไรไม่เห็นเลยยุ
ขอโทษเพื่อน
กูมองอะไรไม่เห็นเลยมึงขับรถบังกูอะยุ
แตกไป <laughs>
โอ้อะไรของมึงเนี่ยกูยิงไม่โดนเลย
กูเน้น กูจะฆ่ามันไงเพื่อน
ไม่คือเมื่อกี้มึงขับรถมาบังกล้องกูอะกูยิงไม่โดนกูไม่รู้มันอยู่ไหนกูก็กดยิงมั่วๆไปเลย
มามา มึงได้อัดคลิปปะเนี่ย
อัดอยู่เนี่ย
โอ้ยเขาได้ยินเราพูดกันหมดเลยเนี่ย
เออทำไมอ่ะ
เอาเรื่องเอาเรื่องเดี๋ยวไปเก็บข้าง
ไอ้ลูกกระตอกเอ้ย
แสงเก็บข้างแสง
เก็บคลังแสงแข็งระเบิด ถ้าคลิปนี้ถึงประมาณ 0ไลค์
นี่นะครับทุกคนผมจะพา
ผมจะมาต่อ ถ้าคลิปนี้ถึง0ใจนะครับผมจะมาต่อ เฮ้ยมีอีกยูมี
โอ้โห
2ตัวยุบนเลย ตี้
ดูข้างบนมีอีก
หมดตี้แล้ว
โอเค
ตัวบนเนี่ยมึงอย่าคิดหรอกว่ากูจะเก็บอ่ะ ให้เปิดคลังแสงก่อน
กูไม่ต้องการอะไรเลยเมื่อกี้กูเล็งไปที่เกาะสี่
ของโคตรกาก
ก่อนเลยไอ้เหี้ย
ต้องมันเถอะมันเกาะสีมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเยอะมาก
เยอะเว้ย
มันเยอะก็จริงแหละยุแต่ว่ามันเก
เดี๋ยวกูเช็คก่อนยูมึงมีที่เสกรถปะเดี๋ยวรถคันนี้จะพังอ่ะนะ
ไม่มีว่ะ ไม่รอคุณเลย
เดี๋ยวกูจะหา บิ๊กฟุตคันใหม่อยู่คันนี้ เผื่อมันพัง
เราต้องแบบฆ่าคนแล้วอาจจะมีก็ได้
ใช่ ถึงมันจะช้าแต่มันโหดนะเว้ย
<laughs> มันช้าแต่มันแรงนะเว้ย เอ้ยเจอยุเจอ
อยู่ไหน
ขับกลับมาด่วนลงแอร์ดับ
ไปต่อ โอเค
สองตัวยุ
รถกูช้ายูมึงอย่าลืมยูมึงรีบเกินมึงตายกูไม่เกี่ยวนะเว้ย วิหลังก็เข้าเดี๋ยวกูสอยหลังให้ยู
เห็นแล้วไอ้ตรงนี้ทีมเดียวกัน
โดนกูแน่พวกมึงไอ้ไก่
ไม่ทันแล้ว
นี่กูซ้ำศพเลย ซ้ำศพ
อายุมึงเห็นหมวกที่กูใส่ป่ะเนี่ยหมวกโชคดีเว้ย <laughs> ไปหาตั้มกันนะทุกคนเนี่ย8,000
ไหน
กว่า8,000 กว่าคอยเองเนี่ยไปหาตำกันได้ดีมาก
ผมมีตั้งนานแล้วครับ
อะไรไม่ได้คุยกับมึง เอ้ย
โอ้ยโอ้ย ไปไหนอะ
เรียบร้อย
ตกหมดยังอุ๊ยยังไม่หมด เมื่อกี้เหมือนเห็นเพื่อน บิ๊กฟุตมาหาแล้วจ้า
อายุรอยเท้ามีอีก มึงเสร็จอายุแน่
อยู่ไหนวะยูกูไม่เห็นมันหรอก
หนีข้างบนแล้วหรือเปล่าวะ เอ้ยมีใครขับรถวะ แล้วว่าเข้าวงกันเถอะ เข้าวงเราได้เปรียบกว่า
มา ขึ้นรถพี่ไหมน้อง
ไปไอ้หนุ่มน้องไอ้หนุ่มเนี้ยมหนุ่มเนี้ยมหนุ่มเนี้ยม พระจันทร์หนุ่มไอ้พระอาทิตย์หนุ่มเนี้ยม
คนอยู่ไหนอีกวะเดี๋ยวจะไปตำอีกแม่งเลย
<laughs>
กูช่างแม่งอะรถพังไม่พังอะกูชนอย่างเดียวอะ
รถโคตรถ้าเอามิชามารถจะเร็วกว่านี้
เออ
ตาหน้ามึงเอามิชามด้วยดีกว่า
เออเอาดิ
แคนพวกเราจะเวล2กันนะ ไหนๆก็ไหนๆละโปรโมทแคนแม่งเลย
เออ อันนี้ใครสนใจ
แคนคูเลอร์นะคะใครสนใจเข้านะคะตอนนี้
ไม่ลงเราอะ
เกือบตายนะทุกคน
นี่ไงสเต็ปกู
นี่สเต็ปยุนี่สเต็ปยุนี่สเต็ปยุ สเต็ปยุนี่นี่สเต็ปยุนี่สเต็ปยุ
เมื่อกี้แม่ง กูเห็นอยู่ดีๆพอดีกูกำลังหมั่นไส้กูมันจะเอาโทก้อนยิงกูกูโดดรถปุ๊บกูขึ้นรถใหม่แล้วกูก็ไปตามแม่งเลย เดี๋ยวโดนสเต็ปผมครับคุณยู คุณไม่ต้องกลัวครับคุณยู
บนฟ้าบนฟ้าบนฟากฟ้ามีของพิเศษอยู่
ว่ามันจะไม่ตายเอ๊ะ
<laughs> อายุรถพังเลยอะ
เดี๋ยวมีอีกครั้งเห็นไหม
อ๋อมีอีกครั้งเหรอ
ไม่อะไรที่คุณยอมเสียสละรถก็เพราะอย่างนี้ไง กูเห็นว่าไม่มีอีกคันนึง
คุณมีเอามาจากไหนโอ้โห น่าจะเป็นรถมันนะ
พังไม่พังกูไม่รู้แหละใช้ไปก่อน กูไล่ชนอย่างเดียวอ่ะ
โอ้โหรถเลือดเต็มไปด้วยของดีว่ะยุ
หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
มันเจี๊ยบมันเจี๊ยบมันเจี๊ยบ
อยู่ไหนจ้าแม่สาว
เขาบอกว่าตอนดึกๆจะมีแต่คนโหด
ใช่ก็จริงนะอยู่ตอนดึกๆอ่ะเล่น4-4อ่ะมีแต่คนโหด
ลองไปละ
ไม่อะอยากเล่นแรงใหญ่
ตอนนี้แค่เราเวล2นะทุกคนใครอยากเข้าบัตรเปลี่ยนชื่อพร้อม
ใช่ครับ
เล่นหัว3หัวนะครับ
ส่วน เรื่อ
อัดตัว
งเทสแคนนี่ไม่ต้องกลัว
7 อัดตัว 5ตัวอัดตัว5ตัวนะครับทุกคนใครอยากเข้าก็แอดมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะ
อัดหัว อัดหัว
UID ไว้ให้ตรง
อัดหัว
ใต้ลิงก์
อัดหัว3ตัวนะครับ
อายุบอกไม่ให้ปล่อยให้กูพูดเลย อายุโดนข้างหน้ากูมีตัวหนึ่ง
อัดหัว3 หัวนะครับทุกคน ซึ่งผมก็จะตายด้วยครับทุกคน
อายุระวังเพื่อนกูเจอหน้าหนึ่งตัวสไนปะวะน่ะ
ตอนในกูดิ ตอนในใครได้ไงอ่ะ เมื่อกี้กูเห็นมันอยู่แม่งยิงรถกูเอาซะรถกูเกือบพังเลยนะเนี่ย
อุ้ยมันอยู่ในป่ามันเป็นบุกตอง
รถกูจะพังแล้วเฮียอย่าพังนะลูก ลูกพ่ออย่างน้อยต้องฆ่ามันให้ได้ก่อนนะลูก
โอ้ยเชี่ยแม่งใส่หมวกอะไรวะโดนหัวโดนทีละ44มันใส่หมวก5ปะวะ
สวยละ โอ้โหยูสวยละ
ระวังหลังด้วย ร้อยแตก
ไอ้หนู
ร้อยแตก เชี่ยไม่ได้ไม่ใช่ ปล่อยให้อยู่ไม่ได้ปล่อยอยู่ไม่ได้
ชุบตัวเองก่อนเราอ่ะ
อุ้ยเกือบตายอยู่
ทำไมไม่มีที่เรียกรถให้น้องวายุเลยอ่ะ ต้องการที่เรียกรถอ่ะ
เรียบร้อยรถไม่มีแล้วเอายังไงทีละทีนี้ ไอ้สมนานีบ้านสมผู้หญิงอะดูดิ
เล่นสไนละตอนนี้
ไม่มีวายุ แต่เอนเนอร์ไจเซอร์อะ
ไม่เจอสไนมา โอ้ยยูชุบได้เพื่อน
เอ้า
เอ้ยไม่ต้องชุบหรอกเดี๋ยวกูชุบตัวเองเอง
เป็นไรอะ
ไม่ต้องกลัว กูโดนมันสอย
ไอวอกูยังมีเหลือตั้ง7ลูกกูอะไรอ่ะ อายุมันมาแล้วมันข้ามมาแล้วตัวหนึ่ง
เดี๋ยวกูถอย มาเล่นแถวๆข้างบนก่อนเพราะกูเล่นสไน ดูระวังเพื่อน
โดนจะตายแล้ว
ไปตักเพื่อน
ไม่ตายเหี้ยเกือบตายนั่นน่ะ
อย่ามาห้าวกับสไนผม ไอ้เหี้ยหมาโหนไอ้สัตว์หมาโหน
อายุ เล่นมาให้ได้นะเพื่อน กูยิงมันไม่เจ็บเลยนะยังไม่ยิงมันโดนยังไม่โดนเลยแต่มันไม่ได้ใส่เกราะยุระวัง เรียบร้อยตาย
ไม่ไหววิวแม่งมันชุบกูโอ้ได้ที่สอง ยังดีอยู่
ที่สอง
กูขึ้นแล้วยูกูขึ้นละ
แรง 44แรงบวก4 4
ขึ้นละยูขึ้นละ
โอ้โหเกือบแล้วทุกคนอ่ะคลิปนี้ก็จบที่เรียบร้อยนะครับใครอยากเข้าแคนง่ายเนี่ย UID เดี๋ยว
แคนคิลเลอร์
แคนคิลเลอร์นะครับบัตรเปลี่ยนชื่อพอ
ทั้งไฮไลท์ทั้งตัวได้หมด
บัตรเปลี่ยนชื่อต้องพร้อมนะครับแล้วก็อย่าลืม
แรงขึ้น
test clan ด้วยนะครับ
ได้ครับ
หรือทักเฟซผมมาก็ได้เดี๋ยวผมจะ ทิ้งไว้ที่ description นะครับ ชื่อเฟรช หรือว่าจะทักเฟซวายุไปก็ได้นะเดี๋ยวทิ้งไว้ให้เหมือนกันทักได้2เฟซนะครับ
อะไรแอนดู เออ บอกอะไร ตัวมากมายเลยเดี๋ยว
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะทุกคนสวัสดีครับ
เอานาย เดี๋ยวไม่รู้จะเชื่อเลย